CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอโทรศัพท์ แท็บเล็ต คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์ไอทีต่างๆ ที่สะอาดสะดวกปลอดภัย พร้อมจำหน่ายแล้วใน catch5 Shop สวัสดีครับ กลับมาพบกับ catch5 กับรายการ catch5 IT มาพบกับผมก๊อฟ catch5 ที่จะมาแนะนำเทคนิคด้าน IT สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้นสะดวกมากขึ้นครับ วันนี้เป็นหนึ่งเทคนิคกับการใช้งาน IT ใกล้ตัวครับ กับการเพิ่มปุ่ม Home กลับมาหน้าแรกใน Google Chrome ได้ง่ายๆครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่น่าใช้งานนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเปิดหน้า Chrome มาเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมแต่บางครั้งเนี่ยเราอยากจะกลับไปหน้าหลักนะครับ หน้าของบริษัท หรือหน้าแรกในการค้นหา Google ใช่ไหมครับ เราก็แทนที่ต้องมานั่งพิมพ์ค้นหาใช่ไหมครับ เราสามารถไปสร้างปุ่ม Home และกดปุ๊บเนี่ยก็กลับมาหน้าหลักได้เลยทันทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนจะไปชมครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเลยด้วย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการเพิ่มปุ่ม Home ใน Google Chrome กันครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคนะครับวิธีการเพิ่มปุ่ม Home ให้กลับมาหน้าแรกใน Google Chrome ช่วยใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ เพราะบางครั้งนะครับเวลาเราเปิดหน้าเว็บหลายๆหน้านะครับกดเข้าไปนะครับ สมมติเรากดเข้าไปนี่นะ พอเรากดเข้าไปเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะมีเราจะกลับไปหน้าแรกหน้าหลักทำยังไงใช่ไหมครับเราก็ต้องมานั่งพิมพ์ค้นหาใช่ไหมครับแล้วมันเสียเวลานะครับหรือบางคนอาจจะต้องสร้าง bookmark ไว้นะครับแต่ถ้าเรามีปุ่ม Home เนี่ยเราสามารถกดได้ง่ายเลยนะครับทำให้เรากลับมาหน้าหลักของเราที่เราใช้งานเป็นประจำอย่างเช่นคนที่ทำงานบริษัทเนี่ยก็จะมีหน้าเว็บหลักของตัวเองนะครับเราสามารถไปสร้างปุ่มตรงนี้ไว้กดปุ๊บก็กลับมาหน้าหลักนะครับบางทีเราแอบดู Youtube อยู่เจ้านายมากดปุ๊บให้เกิดมาหน้าหลักทำให้สบายมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเอาล่ะวิธีการตั้งค่าตรงนี้ทำยังไงนะครับกดมาที่จุด3จุดครับจุด3จุดก็คือการตั้งค่านะครับกดเข้าไปครับจากนั้นก็คือมาที่หัวข้อการตั้งค่าครับการตั้งค่าด้านล่างนะครับตรงนี้นะการตั้งค่านะครับกดเข้าไปครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับให้มาที่หัวข้อลักษณะที่ปรากฏครับลักษณะที่ปรากฏที่เป็นจานแผ่นแม่สีนะตรงนี้เห็นไหมกดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับมันจะมีนี่ฮะ แสดงปุ่มหน้าแรกครับแสดงปุ่มหน้าแรกก็คือปุ่ม Home เนี่ยให้ตรงนี้นะครับหัวข้อนี้ครับแสดงปุ่มหน้าแรกตรงนี้นะครับให้กดเปิดครับ เห็นไหมจะมีปุ่มรูปบ้านนะครับเห็นไหมซึ่งอันเนี้ยเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นแท็บใหม่ก็ได้หรือจะใส่เป็นตัวเว็บไซต์ของบริษัทเว็บไซต์ของเราที่เราต้องการนะครับอย่างยกตัวอย่างอ่ะพี่ก๊อฟต้องการสร้างเป็นเว็บพี่ก๊อฟอ่ะตรงนี้ก็ใส่ไปนี้นะครับแล้วก็ใส่ลงไป ปุ๊บเมื่อใส่เรียบร้อยนะครับก็เนี่ยครับติ๊กตรงนี้ด้วยครับว่าให้เป็นหน้าแรกนะครับนะครับเนี่ยเราเช็คให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็กดปิดได้เลย ปิดปุ๊บอ่ะพี่ก๊อฟกลับมานะครับก็กดปุ่ม Home เห็นไหมก็จะมาหน้านี้เห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่เราเปิดดูอยู่กดปุ๊บ กลับมาหน้านี้เลยเห็นไหมง่ายแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นในตัวของหน้าเว็บไซต์ที่เราต้องการหรือเราอาจจะกลับไปเปลี่ยนก็ได้ครับกดตรงนี้นะครับแล้วก็กดมาที่การตั้งค่านะครับ เข้ามาที่หัวข้อลักษณะที่ปรากฏนะครับแล้วก็กดมาที่แท็บหน้าแรกครับกดมาที่แท็บหน้าแรกนะครับก็คือพอกดปุ๊บก็จะกลายเป็นแท็บหน้าแรกได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างพอตั้งค่าตรงนี้เสร็จนะ กดแท็บหน้าแรกเห็นไหมตรงนี้ได้เลยนะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งก็คือใครที่ใช้งาน Google Chrome เป็นประจำนะพี่ก็บอกว่าตรงนี้มีเป็นประโยชน์มากๆเลย เพราะว่าช่วยเราเข้าไปที่หน้าที่เราใช้งานเป็นประจำได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับสะดวกรวดเร็วกว่าเดิมนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นเทคนิคในการเพิ่มปุ่ม Home ใน Google Chrome นะครับที่สามารถกลับมาหน้าหลักที่เราต้องการได้ง่ายๆครับ และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ แต่ก่อนจะจากกันไปครับขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับ CLEAN น้ำยาทำความสะอาดหน้าจอสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตและอุปกรณ์ gadget ต่างๆนะครับที่ทั้งสะอาดสะดวกปลอดภัยนะครับหากใครสนใจนะครับสามารถไปดูรายละเอียดด้านล่างได้ครับก็คือกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับทุกคำสั่งซื้อจะเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับทำให้ช่องนะครับผลิตคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับก่อนจะจากกันไปครับขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์นะครับกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป และที่สำคัญก็คือกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch5 ครับ